ในส่วนของจังหวัดนครพนมค่ะอ่างเก็บน้ำบ้านดงน้อยเพิ่นเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะเพื่อที่จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนด้านการเกษตรและก็เป็นน้ำอุปโภคบริโภคนะคะเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรได้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีอยากสิฮู้บ่คะว่าในส่วนของการดำเนินการนี้เฮ็ดจังไดจังเฮ็ดให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานกันจากรายงานพิเศษค่ะ
พื้นที่จำนวน เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ของอ่างเก็บน้ำบ้านดงน้อย ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยประสบปัญหาภัยแล้ง น้ำไม่เพียงพอสำหรับทำการเกษตร และน้ำอุปโภคบริโภค ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร และทรงรับสั่งให้กรมชลประทาน ดำเนินการจัดหาน้ำให้ราษฎรในเขตอำเภอนาแก จากนั้นกรมชลประทานได้สำรวจออกแบบ เริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยนายสัมพันธ์เดือนสิริรัตน์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนมกล่าวว่า กรมชลประทานได้ก่อสร้างทำนบดินความสูง สิบสี่ เมตร ยาว แปดร้อยสี่สิบ เมตร ขนาดความจุ สองจุดห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ประกอบด้วยคลองส่งน้ำสองแห่ง
ประกอบไปด้วย ทำนบดินนะครับความสูง สิบสี่ เมตรนะครับความยาว แปดร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ จุความจุอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับประกอบด้วย ระบบส่งน้ำคือคลองส่งน้ำ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา คลองซอยต่างๆรวม สิบสี่ กิโลนะครับช่วยเหลือพื้นที่ได้ เจ็ดพันสองร้อย ไร่ นะครับ ใน หก หมู่บ้าน สอง ตำบลนะครับซึ่ง ทำให้แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำได้ เป็นอย่างดีครับ
นายอนันต์นนท์สิริ หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สอง โครงการชลประทานนครพนมกล่าวว่า หลังจากที่ก่อสร้างอ่างแล้วเสร็จ ได้มีการบำรุงรักษาอ่างมาอย่างต่อเนื่องกว่า สามสิบ ปี เพื่อให้ระบบน้ำมีความสมบูรณ์และใช้งานได้ดี พร้อมให้สอดคล้องกับความต้องการใช้น้ำในแต่ละปีของพื้นที่ โดยใช้หลักการระเบิดจากข้างใน ทำให้ทราบถึงปัญหา แล้วนำมาแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำ เรื่องการเพาะปลูกเน้นการบริหารจัดการน้ำให้เกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้เกษตรกรมีบทบาทสำคัญในการจัดการน้ำในพื้นที่ของตนเอง เพื่อลดความขัดแย้ง และใช้ทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้เกษตรกรมีพื้นที่รับน้ำชลประทานทั้งหมด หก หมู่บ้าน จำนวน เจ็ดร้อย ครัวเรือน
ก็จะต้องมีการกำหนดนะครับการใช้ครับโดยการเรียงลำดับความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอุปโภคบริโภคมาก่อนให้เพียงพอครับแล้วก็ รักษาระบบนิเวศแล้วก็ ในการกำหนดพื้นที่ทำการเกษตรกรรมต่อไปนะครับซึ่งอ่างเก็บน้ำบ้านดงน้อยนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นต้นมาจนมาถึงปัจจุบันครับวิวัฒนาการในเรื่องของการใช้น้ำจากชลประทานก็มีการปรับเปลี่ยนการใช้จนแบบ เข้าที่เข้าทางจนแบบไม่ได้เป็นกังวลในเรื่องของการพึ่งพาน้ำต้นทุนที่มีปริมาณมากในอ่างนะครับก็คือเขามีการใช้น้ำน้อยครับมีการประยุกต์มาใช้เป็นน้ำหยดในปัจจุบันครับกับพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับกลุ่มพี่น้องเกษตรกรครับ
ด้านนายธีรศักดิ์ชาเครือ ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านดงน้อยบอกว่า เมื่อก่อนการทำการเกษตรต้องรอฝนจากธรรมชาติเป็นหลัก การทำนาได้เฉพาะนาปีอย่างเดียวเท่านั้น แต่พอมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นมา ทำให้เกษตรกรสามารถทำนาได้ทั้งนาปี นาปรัง พืชฤดูแล้ง ซึ่งการปลูกพืชเกษตรกรจะนำน้ำเข้าแปลงปลูกเป็นส่วนใหญ่ ทำให้มีการใช้น้ำเป็นจำนวนมาก ซึ่งกลุ่มผู้ใช้น้ำได้มีแนวคิดในการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการปลูกพืชด้วยระบบน้ำหยดแทน พืชส่วนใหญ่ที่เกษตรกรนำมาปลูกจะเป็นพืชเศรษฐกิจได้แก่ พริก มะเขือเทศ แตงกวาเป็นต้น รวมไปถึงการเปลี่ยนยอดเมล็ดพันธุ์ ใช้นวัตกรรมนำการผลิต ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ใช้พื้นที่เท่าเดิม ผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น และเกษตรกรไม่ทิ้งถิ่นฐานไปหางานทำที่ต่างจังหวัดอีกต่อไป
เรื่องของตลาดนำเนี่ยมันทำให้ตอบโจทย์ของชุมชน เรื่องของการันตีเรื่องของรายได้ เพราะว่าแต่ละเกษตรกรต่อคนเนี่ย รายได้ ก็ อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนถึงหกแสนบาท ต่อต่อ ต่อรอบของการผลิตนะครับ อันนี้คือเกษตรกรคนหนึ่งคนนะครับก็ทำได้ ประมาณหนึ่งไร่เท่านั้นเองนะครับเป็นการตอบโจทย์เรื่องของ อทำน้อยแต่ได้มาก
ส่วนการบริหารจัดการน้ำนั้น ประธานกลุ่มกล่าวอีกว่า มีการบริหารจัดการน้ำตามรอบเวร จะเปิดการใช้น้ำในช่วงวันที่หนึ่งและสิบห้าของทุกเดือนของฝั่งซ้าย และฝั่งขวาจะเปิดให้ใช้น้ำในวันที่สิบและยี่สิบของเดือน เพื่อให้เกิดความสมดุล และเกษตรกรใช้น้ำได้อย่างทั่วถึง และในอนาคตเกษตรกรบ้านดงน้อยแห่งนี้ มีแผนการพัฒนาในการทำเกษตรอินทรีย์ และพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น พร้อมกับการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำควบคู่ไปด้วย จะเห็นได้ว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งน้ำสำคัญของชุมชน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความห่วงใยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงดูแลประชาชนของพระองค์เสมอมา และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน จะสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อให้ปวงประชามีความสุขอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ตามหากประชาชนได้รับความเดือดร้อนเรื่องน้ำ สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย และความสุขของประชาชน